ใช่แล้วครอบครัวเราเสพติดการคีบตุ๊กตามาก
กระโดดอะไรก่อนเหมือนเห็นร่างลูกตอนโต
อาจจะเหมือนกันขนาดนี้เมื่อดิฉันกับพ่อบ้านไปคีบตุ๊กตาไม่มีใครยอมใคร
แต่สุดท้าย
ฉันก็พ่ายแพ้พ่อบ้านทุกปกติแล้วพ่อบ้านจะคีบได้มากที่สุดในบ้าน
ที เราก็ได้บ้างไม่ได้บ้างลูกเราก็ได้บ้างไม่ได้บ้างเหมือนกัน
แต่สุดท้ายแล้ววันนี้ดิฉันก็ได้มาหนึ่งตัว
ได้ตัวไหนไปดูกัน
Care Bear คีบยากนะเอาจริงคีบแล้วคีบอีกคีบเข้าหัวก็ไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่ลองคีบที่ลำตัว
ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมไม่ได้อีกเหมือนเดิม
อ่ะเปลี่ยนไปที่น้องคิสตี้
มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าเหมือนจะได้ใช่ไหมได้ได้แต่ไม่ได้
เลือดนักสู้อย่างเราไม่ยอมแพ้
ตัดไปอีก
อ่ะทุกคนคิดว่าได้ไหม
คีบอะไรก็ไม่ได้สักทีไม่สนใจและไปดีกว่า
แล้วก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
คอยดูนะเนี่ยแบบสนใจแต่ก็ไม่สนใจแต่ก็สนใจเนี่ยก็ได้มา
วัน
นี้เราได้มาหนึ่งตัวท้วน
กับของพ่อบ้านอีกอีกสามตัวเป็นสี่ตัวไม่รู้จะแนะนำดีไหมกลับบ้านดีกว่า
ค่าเสียหายสองร้อยบาท กลับมาบ้านพาลูกไปซื้อของที่ตลาดก็มีเหมือนกันไปสามสิบบาท
หมด